โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง สำหรับ เอ่อ กองนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า คุณนั้นเป็นคนที่เก่งมากๆ แกร่งมากๆ และเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมากๆ ไม่ว่าเขาจะชอบคุณหรือไม่ชอบคุณ หรือไม่หรือว่าคุณเองอ่ะจะไม่มั่นใจในตัวเองว่าคุณชอบเขาไหม ไม่ว่าจะเหตุผลไหนก็ตามคุณน่ะ ไม่สนใจเขาเลยสักนิดค่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนแบบ ฉันสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันสามารถจะเป็นตัวของฉันเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด โดยไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเป็นแรงบันดาลใจให้ฉัน คุณน่ะเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูงมาก มันตีได้เลยค่ะว่าง่ายๆว่าคุณน่ะอาจจะไม่ได้ชอบเขาจริงๆด้วยซ้ำ คุณอาจจะแค่เห็นรู้สึกว่าเออคุยถูกคอถูกใจ แต่ยังไม่ได้รัก ยังไม่รู้สึกชอบ เพราะยังมีอะไรบางอย่างในตัวเขาอะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจเอาซะเลย มันยังเหมือนมีความเป็นเด็กอยู่อีกนิด เหมือนคุณอยู่ในระดับที่สิบแล้วอะ แต่เขาอาจจะอยู่ที่ห้า เพราะฉะนั้นในสายตาของคุณนั้นน่ะ เขายังเป็นเด็กน้อยมากๆนะคะ การที่เขาอยากจะพัฒนาหรือมาอยู่ในใจของคุณได้อย่างเงี้ย คุณเองอะ ก็เหมือนว่ายังมีเหมือนเรื่องราวเก่าๆในอดีตด้วยนะที่ยังไม่สามารถลืมได้ลืมได้ทำให้ยังไม่เปิดใจกับเขาคนนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่สี่ไม้เท้าจริงๆตัวคุณเองก็ยังมีหวังลึกๆนะว่าจะเจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่เข้ามาเป็นครอบครัว เป็นคนที่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำด้วยซ้ำเพราะว่าคุณน่ะไม่ชอบให้ใครมาข่มคุณเป็นคนที่ชอบ control ทุกอย่าง คุณเป็นคนที่ชอบ อยากจะให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามอย่างที่คุณคิดนะคะสำหรับไพ่กองนี้ บอกได้เลยค่ะว่าคุณนั้นยังมีคนที่ เอ่อสามารถทำให้คุณรักได้แหละ แต่เพียงแค่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาของคุณ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะ ในการจะเจอเขาคนนั้น ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นไง สิบไม้เท้า หนึ่งถ้วยและ หกไม้ หกไม้เท้า ค่ะ สำหรับความรักของความคิดของตัวคุณเองนะคะ ในตอนนี้ก็คือ คุณนั้นรู้สึกกับเขาจริงๆแหละ คุณรู้แล้วแหละค่ะว่าคุณนั้นรัก รักเขาชอบเขา แต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มากๆ จนคุณรู้สึกว่า เหมือนคุณแบกไปคนเดียวอะ แล้วเหมือนเขาอยู่นิ่งๆ จนทำให้คุณงงว่า เอ๊ะ เขานั้นชอบคุณจริงๆไหม หรือว่าคุณน่ะคิดไปแค่ฝ่ายเดียว คุณนั้นทำเพื่อเขาเกินไปหรือเปล่า ความคิดเนี้ยมันวนอยู่ในตัวคุณค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือว่าวันนี้จะไม่ติดต่อเขาดี จะไม่ตอบและ จะไม่ตอบไลน์ จะไม่โทรหา จะไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น ไม่ส่องเขา แต่คุณก็ทำไม่ได้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณก็ยังโหยหาเขาอยู่ ถามว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไง ขึ้น The Magician และ หก หกถ้วย หมายความว่า คุณมั่นใจได้เลยค่ะว่าความรักที่คุณมีต่อเขาอะมันมาถูกต้องถูกทางแล้ว คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะไม่รักคุณ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะ เหมือนเทคุณ เอ่อ คิดว่าคบกับคุณเล่นจริงๆแล้วเขาค่อนข้างจริงจังกับคุณและซีเรียสด้วยนะ คุณในสายตาของเขาอะเหมือนความรัก ที่ดี ความรักที่เขาหามานาน เป็นความรักที่ดึงดูดเข้าหากัน และเขาเองก็รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่าค้นหามากๆ เป็นคนที่ ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดที่เขาเคยเจอมา เป็นคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยค่ะว่าเขาชอบคุณจริงๆ และคุณก็ชอบเขาจริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ดีใจด้วยนะคะที่เจอกับคนคนนี้ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆชาวกองที่สามนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง สิบเหรียญ สี่เหรียญและ โอ้ สองถ้วย บอกได้เลยค่ะว่า คำเดียวคือ สิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาอะ มันไม่ใช่แค่คนคุยธรรมดาแล้ว มันหมายถึงคนที่เป็นคู่ชีวิตกัน คนที่เป็นคู่กัน คุณมีรู้สึกมีเซนส์อะไรบางอย่างว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคู่แท้ของคุณ เป็นเนื้อคู่ที่คุณตามหามานาน ซึ่งคุณคิดถูกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ ถามว่าตอนเนี้ยที่คุณน่ะอาจจะทำเหมือนพฤติกรรมแปลกๆแบบเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนอะไรกับเขา ทำให้เขานั้นค่อนข้างคิดมากแล้วก็คิดหนักค่ะว่าคุณน่ะ จริงจังกับเขาไม่เหมือนกันนะ จริงๆแล้วว่าคุณน่ะค่อนข้างที่จะพร้อมเลยแหละว่ามีเขาในชีวิตแล้วก็พร้อมที่จะรักเขาด้วย พร้อมที่จะพาไปเปิดเผยครอบครัวกับครอบครัวของคุณเลยด้วยซ้ำว่าเนี่ยคือคนที่ เอ่อ จะอยู่จริงจังเราด้วยกันด้วยกันแล้วนะ โอ้ แล้วก็เป็นความรักที่ดีด้วยค่ะ เป็นสิ่งที่คุณนั้นรู้สึกว่าคุณควรได้รับและ เป็นความรักดีๆที่คุณจะไม่มีวันปล่อยไป คุณเชื่อมั่นในหัวใจตัวเองได้เลยว่าคุณน่ะเป็นคนที่มั่นคงเด็ดเด็ดเดี่ยวแล้วก็ตัดสินใจถูกแล้วที่เลือกคนคนนี้ แล้วคุณก็รู้ตัวว่าคุณจะไม่มีวันปล่อยเขาให้จากไปไหนแน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ส่วนตัวเขาเองเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกับคุณนะ เช่นเดียวกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลได้เลยค่ะ ปล่อยทุกอย่างให้เป็นตามธรรมชาติ คุณและเขาค่อยๆรักกัน ค่อยๆสร้าง ความรักที่ดีต่อกัน ไม่จำเป็นต้องรีบเร่งคบกันภายในเร็วหรืออะไรวันนี้ เพราะทุกอย่างจะค่อยๆมีวิธีของมันค่อยๆเป็นไปเองนะคะ ยินดีด้วยค่ะคุณกองที่สาม